วิถีชีวิตคนสตูลกับการดื่มชาในชีวิตประจำวัน
ในโครงการนี้ก็มีวัตถุประสงค์ในการดำเนินการคือเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ประกอบการร้านน้ำชา
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูลได้ดำเนินโครงการคุ้มครองผู้บริโภค ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพจังหวัดสตูล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีกิจกรรมตรวจเฝ้าระวังน้ำชาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลตรวจวิเคราะห์มาตรฐานด้านเคมีสีสังเคราะห์ ให้แก่ผู้ประกอบการร้านน้ำชาที่สมัครใจเข้าร่วมโครงการ พบว่ามีจำนวนร้านค้าผ่านมาตรฐาน สิบเอ็ด ร้านค้า เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ประกอบการร้านน้ำชาที่ได้มาตรฐานด้านสีสังเคราะห์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูล จึงได้ส่งมอบป้ายสัญลักษณ์ผลิตภัณฑ์ทางเลือกสุขภาพจังหวัดสตูล SATUN Healthier Choice แก่ร้านค้าทั้งหมด สิบเอ็ด ร้านค้า เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้บริโภค
ในนามผู้ประกอบการต้องขอขอบคุณนะครับ ที่ได้มอบป้ายชาที่ได้มาตรฐานนะครับ
ให้เลือกผลิตภัณฑ์นะคะ ที่มีตราสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ เพื่อเป็นผลดีต่อสุขภาพ
SATUN Healthier Choice ร้านน้ำชาได้มาตรฐานผู้บริโภคปลอดภัย
รสชาติดีอยู่แล้วมั่นใจเข้าไปอีกค่ะ
ดีครับโครงการนี้ทำให้มีความมั่นใจต่อผู้บริโภคว่าดีต่อสุขภาพครับ
เป็นร้านประจำมั่นใจว่าปลอดภัยครับ
ในวันนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูลดำเนินโครงการมาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลา สี่ ปี เพื่อให้คนสตูลและนักท่องเที่ยวได้ดื่มชาอย่างปลอดภัย หากต้องการดื่มชาแก้วต่อไป ให้มองหาป้ายสัญลักษณ์ ผลิตภัณฑ์ทางเลือกสุขภาพจังหวัดสตูล